โห หอยชักเป็น
ทุกคนคลิปนี้ไม่ตัดนะ กดไลค์ให้ด้วย
โอเค ไปหอยชัก
เฮ้ย สวัสดีทุกคน
นี่ฮารุยฮารุย ฮารุย
กะทิฮัลโหล
ฮัลโหล
มาแล้วเราอัดคลิปวันนี้เราจะเล่นกัน
โอเคเลย
ทุกคนถ้าคลิปนี้ถ้าตอนนี้ปริงก็อย่าสนใจปริงเลยนะ
ฮารุย
มองที่ตัวละคร skin สวยๆดีกว่านะ
ไข่ ไม่ใช่เราอยู่แล้ว
เฮ้ยเราบอกเราอัดคลิปเราพูดกับกล้อง
พูดกับความเองเลยค่ะ
มันจะตอบอีก
ใช่
ปวดหัวเลย
ปิงเหลืองขึ้นแล้วค่ะทุกคนค่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะทำแวบๆอ่ะ
เองแมงมุม
เมาแล้วเหรอ
แมงมุมเองเราเมา
ไม่เถอะ
เราเจ็บเลยเองเราเจ็บมากเราเมาแล้วเราก็เจ็บโอ้ยเมาเมาเมาโอ้ยเมาแล้วไม่เมาไม่เลิกเว้ย
อีเมาแกลบเกมไม่ได้เกมเพิ่งเปิดมาไม่ถึง1
ไม่เมาไม่เลิกไม่เมาไม่เลิก
นาทีเมาแล้วเหรอเนี่ย มาพร้อมดื้อเลยนะแกดื้อจริง
ไม่เมาไม่เลิก
ฉันบอกไว้ก่อนใครเล่นมันดื้อไม่เป็นแต่มันจะดื้อ
ไม่เอาไม่โยกไม่เมาไม่โยก
ดื้อ มันมาก อย่าอยู่ใกล้ปื้มนะ อย่าอยู่ใกล้ปื้มใช่นะ
มาเร็วใครก็ได้มาช่วยเราหน่อยดิ
เรากำลังไปเรากำลังไป
เรามีใครเธอหรือ
เราขอโทษคือเมื่อกี้เรา
เราโดน บอกให้เลย
แค่เด๋อทุกคนเราไม่ได้ตั้งใจเราแค่เด๋อ
กลับ ไม่ช่วยแล้วกันไม่เสี่ยงนะ
แต่ที่เลยเฟดแล้ว
ตัวเราเอ้าฉีดน้ำหอมทำไมวะเนี่ยเรา
เอาโดนไทยด้วย
ว้าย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 
ไทยใครอะใครมีไทย
น้ำหอมไปแล้วค่ะหนึ่ง
อย่าตามเรา
ใครวะเมื่อกี้อ่ะคือจะกดปื้นแล้วจะกดส่งข้อความว่าขอบคุณแล้วมันไปโดนน้ำหอมเฉยเลยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยกะทิเราขอโทษ
หอยหมา
ไม่เป็นไร
ดูแล้ว ไม่นะละแม่ละแม่
กะทิเราขอฮิวก่อนเดี๋ยวเราจะไปช่วยกะทิเองเราไม่เร่งเฟดเราไม่มีไทยด้วย
โอเค โอ้โหใหญ่แมงมุม
ทุกคนไปช่วยกันเลยเพราะว่าตอนนี้เรากำลังผสมเหล้าแล้วเดี๋ยวเราก็จะเจ็บอีก
ไม่ทุกคน ฉันกำลังตั้งมั่นในสมาธิ อ่าน
กะทิ กะทิ
น้ำหอมเหลือหนึ่งแล้วว่ามีบัตรส่วนลด
กะทิ
50% อยู่ดิฉันมีบัตรส่วนลด 50%
มันไปไหนแล้ว
โอ้ยน้ำหอมหมดแล้วอ่ะ
เอา
โอ้ยแล้วจะกดกับน้ำหอมทำไม
กะทิ
ไม่เข้าใจความเหนือตัวเอง
ทำไมที่ตายอ่ะ
อืดเป็น นี้ เอ้ยกะทิบิน
พี่บินแล้วเหรอ
อะไรบินเหรอ
กะทิบินแล้วเหรอ ไป
ตัวเราจะได้ ไป50%เออ
กะทิเราขอโทษเราไปช่วยไม่ได้นะคือแบบ
เราหอยช้าง มาที่เราหอยช้างอย่าลากมาที่เรา
สถานการณ์มันคับขันจริงๆอะ
หอยช้างมาที่เราทำไม
กะทิเราขอโทษได้ไหมอะ กะทิเราขอโทษได้ไหม
ก็เลย เออ
ไม่ได้เราหอยช้าง
ตอนนี้เราจะไปช่วยหอยช้างเองปั่นไฟสักเครื่องก็ยังดี
วันนี้เราเดือมากเลยหอยช้างเราต้องขอโทษแทนด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ยปั่นไฟดิปั่นไฟหน่อย
เออนะเครื่องเหลือ5 เครื่องเนี่ยไม่มีใครปั่นสักเครื่องเลยนะ เกมนี้เขามีไว้เกมอุ้ยเราได้นาฬิกา ปื้มให้เราไปช่วยเธอเรามีนาฬิกา
ไปดิมันไล่อยู่
นาฬิกา
ไปเลยไปเลยมันไล่อยู่มันไล่อยู่
เฮ้ยไม่ทันเปลี่ยนสองอู้ทันด้วยฮิวเราก่อนอีกครับ
เอ้า
เฮ้ยไม่ได้ดิพี่ขอฮิวเราก่อน
มา
เธอจะให้เราฮิวเธอเหรอ ฮิวต่อหน้าปิ๊บปิ๊บนี่แหละหน้าด้านสุดแล้ว มีการขับหายใจด้วยนะ ฮิวเซียวให้เราด้วยฮิวเซียวให้เราด้วย จะฮิวเซียวให้เราด้วยนั่นแหละ มันมาแล้วเธอมันมาแล้ว
กะทิ กะทิเรากำลังจะตามไป
ไปเลยจ้า
กะทิ
ช่วย สวยดูที่หูดูที่ตาดูที่หน้าดูที่จมูกดูที่ปาก หมอจ้าหมอหมอค่ะหมอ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 
เปิด
หมอค่ะหมอหมอหมอ นาฬิกาส่องผี
มันต่อยหมอ
นาฬิกาส่องผี อุ้ยโดนฉันมาโดน